สวัสดีครับ เจลาโต้ VIBIE นะครับ ตอนนี้อายุ สามสิบ ขวบอยู่นะครับผม มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ แต่ว่าไปโตอยู่ที่แพร่ แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพ วี เจ เป็นหลักเลยนะครับผมในแอป VIBIE นี่แหละ VIBIE VIBIE ปกติเป็นคนพูดมาก <laughs> ชอบฟังเพลง ร้องเพลง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็นคนที่อยากรู้อยากถาม เออ อยากเรียนรู้ตลอดเวลา ใช่ รู้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับ เป็นเด็กๆก็คือชอบเอาแบบเอาผ้าขนหนูมาทำผมอย่างเงี้ย ชอบไปยืนมองคุณแม่แต่งหน้า แล้วก็ที่สำคัญเลยคือชอบเล่นกับเพื่อนผู้หญิงมากกว่า ก็โดนบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นจากเด็กโตมากกว่า เพราะว่าตามสังคมแบบบ้านนอกอะเนาะ <laughs> ต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็จะมีแบบความเชื่อแบบว่าเออเป็นเด็กผู้ชายก็ต้องอยู่กับผู้ชายอยู่กับผู้หญิงเนี่ยไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเราอะชอบเล่นตุ๊กตาชอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนพวกรุ่นพี่แบบเอ้ยทำไมเป็นผู้หญิงทำไมแบบเล่นกับผู้หญิงอะไรเงี้ยเดินแปลกประหลาดจังอะไรเงี้ย เคยมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าโดนแบบเด็กรุ่นพี่อะเหมือนแบบมามารุมด่าเราแล้วก็มามาแกล้งเราพอวันนั้นคือแบบก็เลยกลับไปบอกพ่อว่าเออเราโดนแบบนี้นะอะไรเงี้ย แล้วพ่อก็บอกว่าเออจริงๆถ้าเราไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาพูดก็ไม่ต้องสนใจ ก็อยากให้แบบทำตัวปกติใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยครับ วิธีแก้ไขก็คือตอนนั้นอะเอาจริงๆคือเราอยู่กับผู้หญิงอะผู้หญิงปกป้องเรา <laughs> ใช่ใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นเป็น safe zone ของเราเราก็เลยจะอยู่แต่กับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงตลอดใช่ คือโจ้เติบโตมาในครอบครัวที่เขา accept เราใช่ คือเขายอมรับเราตั้งแต่แรกเลยว่าตัวเราอ่ะไม่ใช่ผู้ชายแน่นอน แล้วก็กับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย คือโจ้มีทั้งเพื่อนที่เป็นผู้ชายแบบจริงๆเลย ผู้หญิงกระเทยอะไรอย่างเงี้ย คือเรามีทุกเพศ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะ respect กันในฐานะที่เป็นเพื่อนที่เป็นแค่แบบเป็น คือเรามองแค่ว่าเป็นเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยมีเรื่องปัญหาเรื่องของการแบบว่าเออแกเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มีผลในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าคือความเข้าใจเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว สำหรับคนนอกอ่ะ โจยังรู้สึกว่าเขายังมองแค่มุมเดียว นั่นหมายความว่าเขาอาจจะคาดหวังว่าเราเป็นคนแรงไหม เป็นคนเข้าถึงยากหรือเปล่า หรือว่าเรามีแค่มุมที่แบบเสียงดังเอะอะโวยวายอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่ได้แบบว่าเปิดใจมาตั้งแต่แรกเข้ามาดูเราอย่างเงี้ย ก็จะไม่รู้ว่าจริงๆเรามีมุมที่แบบว่ามีมุมในวันที่เราแบบเออนั่งคุยกันแบบสบายๆก็มี หรือแม้ว่ามีกระทั่งว่าแบบเออจริงๆเราก็มีอีกมุมนึงที่เราเป็นแบบผู้ชายที่แบบว่าเออเราก็สามารถ take care เขาได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ ของโจ้อาจจะเป็นเน้นแบบวาไรตี้ เราอยากให้ user ที่เข้ามาดูเราเนี่ยมีความแปลกใหม่ทุกวัน ได้รับอะไรใหม่ๆไปทุกวัน ไม่ใช่เข้ามาแค่เห็นเราแต่งตัว หรือว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ challenge กับ youth อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีแบบวันที่เต้นร้องเพลง บางวันก็ <laughs> บ้าๆบอๆเปิดคอนเสิร์ตไปเลย หรือว่าอาจจะมีแบบแจกของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวาไรตี้แบบนี้มากกว่าใช่ โจ้ว่ามันเป็นยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแล้วมันก็ได้รับการยอมรับ มันมีการเขาเรียกว่า call out มากขึ้น หลายๆ คนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันมีเพศหลากหลายในสังคมเราเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจ้อยากจะบอกก็คือเป็นตัวเองได้เลย เป็นตัวเองแบบไหนแล้วเรามีความสุข ก็อยากให้เอาความสุขของเราเป็นที่ตั้ง ใช่ มั่นใจแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำใช่ มีความสุขในทุกๆวันคือเรื่องที่ดี ติดตามโจ้ได้นะครับทาง ไอ จี นะครับ J A Y L A T O เก้าสอง นะครับ Jaylato เก้าสอง แล้วก็ในแอป VIBIE เลยนะครับผมใครอยากมาพูดคุยกับโจนะครับ ก็มาได้เลยทุกวัน สอง ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ รหัส G L U X เก้าสอง ครับ ใช่ มาติดตามกันเยอะๆนะ เย้